สวัสดีค่ะ ก็ขอทักทายทุกท่าน ที่กำลังรับชมช่องแอดเสรีคันที่อยู่นะคะ เช้านี้อากาศสดใสก็เช่นเคยค่ะ วันนี้แอดเสรี จะพามาดูระบบน้ำหยด แบบง่ายอุปกรณ์หาง่าย แล้วก็ใช้งานได้จริงนะคะ เพื่อที่จะ ช่วยให้ต้นไม้เราอยู่รอดในหน้าแล้งนี้นะคะ เดี๋ยวตามแอดเสรีมาเลยค่ะ แอดเสรีก็ได้ทำการ ปลูกผักหวานป่าไว้ด้วยนะคะ ส่วนนี้จะไม่มีน้ำนะคะ แอดเสรี ก็ต้องคอยให้คุณพ่อคุณแม่มารดน้ำให้นะคะ แต่ว่าก็สงสารท่านค่ะ ก็เลย หาอุปกรณ์ง่ายๆ ที่พอจะหาได้นะคะ มาทำระบบน้ำหยด เรามาดูอุปกรณ์ในการทำระบบน้ำหยดเล็กๆในสวนของเรานะคะ อุปกรณ์ อย่างแรกที่เราต้องมีคือถังเก็บน้ำค่ะ ถังเก็บน้ำ ถ้าใครมีแบบไหนก็สามารถประยุกต์ใช้ได้นะคะ แต่พอดีว่าของ SCD ไปซื้อที่ตลาดนัดมา ขนาดถังใบนี้ก็ 150 ลิตรนะคะ ราคาก็ 600 บาท วัสดุก็ดีหน่อยค่ะ ทนทาน อุปกรณ์ที่2นะคะ ที่เราจะต้องมี อันนี้เป็นก๊อกสนาม 1/2 นะคะ หรือว่า 4 หุน อุปกรณ์ต่อไปนะคะ จะเป็นอะแดปเตอร์แยกจากก๊อกสนาม แล้วก็รถ เป็นทางรถนะคะ รถมาเป็น ท่อไมโคร สายไมโคร 12 มิล ซึ่งสายไมโคร 12 มิล แอดเสรีก็จะทำเป็นเส้นเมนหลักนะคะ เส้นเมนดึงยาวไป แล้วก็จะมีแยกเป็น 4 มิลต่อหัวน้ำหยดอีกทีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ต่อไปกันเลยค่ะ อุปกรณ์ต่อไปนะคะ จะเป็น 3 ทางแยกนะคะ 3 ทาง จาก 12 มิล แยกเป็น 4 มิล แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น 12 มิลเหมือนกันค่ะ แต่เวลาไปเลือกซื้อเขาจะเขียนว่า 12 คูณ 7 คูณ 12 นะคะ จะได้เป็นตัวนี้มา พอได้ตัวนี้มาปุ๊บ อุปกรณ์ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นไมโคร สายไมโคร 4 มิล เพื่อที่เราจะไปแยกใส่แต่ละต้นนะคะ พอได้อย่างนี้แล้ว อุปกรณ์ต่อไปก็จะเป็นหัวน้ำหยดนะคะ อันนี้เป็นแบบปรับได้ หัวน้ำหยดแบบปรับได้ ก็เอาไปใส่แต่ละต้นนะคะของเรา นี่ก็จะเป็นต้นผักหวานป่านะคะ ที่เพาะด้วยเมล็ดอายุ 1 ปี 1 ปีได้แค่นี้เองค่ะ 1 ปี ได้ความสูง 1 คืบ นี่นะคะ แอสเซรีก็จะวางท่อวางสายยาวไปทุกต้นที่เราปลูกนะคะ อันนี้จะปลูกเป็นแถวเป็นแนว ถ้าเราปลูกไม่เป็นแถวเป็นแนวก็สามารถแยกจากสายไมโคร 4 มิล ใช้ 3 ทางแยกนะคะ ไปตามแต่ละต้นที่เราปลูกได้นะคะ เป็นไงบ้างคะสำหรับ ระบบน้ำหยดแบบง่ายๆ อุปกรณ์หาได้ไม่ยาก เราสามารถทำใช้ในสวนเล็กๆของเราได้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แอดเสรีด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน มาพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ